สวัสดีลากาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับกลับผมใจหนุ่มบุตรคนบอกคนจ่าครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ อยู่กับเจ้าโกเบอีกคันหนึ่งนะครับ มาร์คเอกมาร์คเอกครับ รถคันนี้น่าจะเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ เดินทางมาเห็นงานอยู่หนองสางไงครับ ทำหน้าที่ตักไส้ครับตักไส้โยนให้เพื่อนนะครับโนนกลับมาอีกคันนึง คันนี้น่าจะนำเข้านะผมว่าน่าจะเป็นเก่าญี่ปุ่น อันนี้ก็ขุดลึกครับ ฟังท่านี่ลึกขนาดเลย ลึกมากนะครับ ถ้าวัดแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ถ้าให้ผมนับนะ จากที่ผมยืนเนี่ย โอ้8 เมตรน่าจะ ไม่พลาดนะครับ8 เมตรน่าจะไม่พลาด เพราะว่าตัดตัวลงไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับตัดตัวลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ ลงไปยืนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าขุดลึกลึกพอสมควรนะครับ ขนาดยืนสั้นที่สองนะครับจริงไปยังยืดจนสุดแขนนะครับ <laughs> ก็รับหน้าที่นะครับในการ โยนไส้นะครับโยนไส้ไปฟังผล ก็ตามที่ผมได้บอกนะครับจากที่ผมมองดูเนี่ยรถคันนี้น่าจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นถ้า ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับลูกหลานหลวงพ่อโตนะครับมาจาก จังหวัดสระบุรีนะครับ แต่ว่าที่ผมมองนะครับทำไมถึงว่าเป็นรถ เก่านอก ก็เห็นตัวหนังสือญี่ปุ่นอยู่น้ำแขนนะครับ อยู่แขนเนี่ยอยู่บูมนะครับนะอยู่กลางๆบูม แล้วก็อยู่ ตาม บอดี้รถนะครับ มีไฟแบบนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่นนี่แต่ว่ารถเป็นรถญี่ปุ่นอยู่แล้วแหละนะครับแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คืออันนี้เป็นรถเก่านอกนะครับประมูลนะครับ เขามานำเข้านะครับเป็นรถนำเข้าของญี่ปุ่นนะครับเอามาขายเป็นมือสองในประเทศไทยนะครับ <laughs> ผิดตึกประการใดก็ต้องขออภัยครับพี่น้องผิดตึกประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้นะครับ บางเทื่อข้อมูลคนเฮากับอาจจะบ่ 100% นะครับ <laughs> มีประสบการณ์ก็เอามาแลกมาแชร์กันนะครับเว้าสู้กันฟังครับ เว้าสู้กันฟังว่า อันไหนเป็นยังไงนะครับ ลึกขนาดครับ โอ้ย แล้วก็พี่น้องที่สังเกตเห็นนะครับมีสติกเกอร์กลมๆนะครับอยู่ที่หัวนะครับอยู่ที่เก๋งรถนะสองอันติดกันนะครับ สองอันติดกันนั่นนะ น่าจะเป็นภาษีของ ญี่ปุ่นหรืออะไรนี่แหละประมาณนั้นนะครับ <laughs> แต่มีสติกเกอร์พวกมูนี่เพิ่นบอกว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นโลดนะครับ ก็ยังทำงานดีนะครับสำหรับโกเบนะครับ โกเบโก้ SK 200-8นะครับอันนี้น่าจะเป็น YS12 แต่ว่าท่านในย่างไปเบิ่งยักเกือดอกนะครับคันนี้นะครับเพราะท่านไหนลงไปเบิ่งไกลๆเพราะท่านไหนไปทักทายคนขับนะครับบุ้งกี้ก็ถือว่าแน่นนะ แน่นมาก ถ้ารถผมได้แน่นๆแบบนี้ก็คงจะดีนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยซานี่ผมนะ เดี๋ยวจะทำให้มันแน่นๆแบบนี้อยู่ โอ้สร้างในนอนละเพชรแบบนี้ ให้เป็นแน่นๆแบบนี้นะครับ มีสองคันที่จะทำด้วยกันนะ สำหรับเหล็กของโกเบนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับหายห่วงอยู่แล้ว โอ้ ลึกลึก ลึกมาก เอานะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามมาด้วยนะครับ ผู้ที่เขาว่าเบิ่งใหม่เขาว่าเบิ่งเก่านะครับในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งก็ฝากแน่นะครับ ช่วงว่าเนี่ยอาจสิห่างหายในการถ่ายคลิปนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องในเบิ่งเนื่องจากว่าฝนตกนะครับฝนตกหลายอุบลราชธานีก็ได้ ช่วงนี้ก็ฝนเที่ยงห่างหายฝนซาแน่จะน้อยผมก็มาทำการถ่ายพี่น้องในเบิ่งคือเก่านะครับสำหรับ ทีมงานรถแมคโครนะครับทีมงานสายจกสายลุยเฮ้าเป็นอย่างไรแน่นะครับเป็นงานอยู่ไสแน่ ก็พาพี่น้องได้มาดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทีมงานกระผมนะครับใจหนองบัวท่อนนะครับ มีสินค้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับสินค้าของเฮานะครับ <laughs> ก๋วยจับยวนนะครับที่เด็ดก๋วยจับยวนอุบลราชธานีนะครับ เข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้ครับพี่น้อง ที่เด็ดก๋วยจับยวนก๋วยจับอุบล สูตรต้นตำรับนะครับ มีเก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับเอาฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องเขาไปสั่งไปซื้อแน่นะครับห่อละ25 บาทผู้ใดอยากกินก๋วยจับอุบลนะครับ ส่งทุกวันนะครับส่งทุกวัน มาได้สั่งออเดอร์ไว้นะครับเก็บปลายทางก็ได้เด้อนะครับ <laughs> ส่งกับบริษัทแฟดนะครับ รสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง โรงงานเราได้มาตรฐานนะครับโรงงานมาตรฐานในจังหวัดอุบลราชธานีสูตรต้นตำรับเลยล่ะนะครับแซ่บเส้นนุ่ม น้ำซุปไม่ต้องห่วงแซ่บเบอร์เขาว่า <laughs> จัดไปครับนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับฟังการโฆษณาสินค้านะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่คิดว่าสิซื้อนำนะครับ <laughs> คึดฮอดคึดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิดสมองสบอนนะครับทีมงานกระผมนะครับกระผมใจหนุ่มต้อนนะครับอยู่ในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ครับนั่นคือน้องคือถึงพี่น้องคือเก่าหั่นละนะครับวันนี้ก็ได้ทำการมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคนละคนก็ว่าผมห่างหายบ่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเราก็ทำการอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่ ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับกันมันมีรถเฮ็ดงานก็โอ้จะมันอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สำหรับช่วงนี้ก็ นี่เริ่มทำงานแล้วบ่ว่าสิเป็น มาร์คเทนแน่บ่ว่าสิเป็นมาร์คเอกแน่กำลังทำการนะครับ แต่ผมก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ ทางนี้ทางคือเก่านะครับหนองช้างใหญ่นะครับ หนองช้างใหญ่ อำเภอเมือง30จังหวัดอุบลราชธานีครับ คนละคนสิผู้ใดสิมาเหตุการณ์เหตุงานก็มาเด้อนะครับ ตอนนี้เหตุงานได้แล้วนะครับเครื่องสูบน้ำก็มี เครื่องใหญ่นะครับ มีท่อซิ่งสูบให้อย่างดีครับพี่น้อง ตอนผมมานี่ ตอนฝนยังไม่ตกนะครับตรงนี้เป็นที่ที่ขุดนะครับกำลังขุดแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมนี่หญ้าเกิดหมดแล้วนะครับ <laughs> จักสิว่าโดนบ่โดนครับพี่น้องจักสิว่านานบ่นาน กำลังเริ่มมาทำการขุดได้ไหมอีก เพราะว่าฝนห่างฝนหาย สิได้เห็นงานเหตุการณ์ครับเอา ก็มุมนี้มีแต่โกเบนะครับมุมนี้มีแต่ไอ้หนุ่มจากแดนซามูไรนะครับทำการที่มองนี้ เหตุงานเหตุการณ์ดีคือเก่า ช่วงนี้ตลาดรถครับพี่น้องตลาดรถนะครับตลาดรถไมคโครก็ เริ่มลดราคาลงครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแคทเองบ่ว่าสิเป็นโคมาสุ แล้วก็ ซานี่นะครับลดค่ากันอยู่โอ้สุดยอดครับ <laughs> ก็ไม่ขาดหรอกนะครับเอากำลังลงราคาให้พี่น้องได้เลือกสรรนะครับได้เลือกไส้เลือกหาสำหรับรถแมคโครก็ได้ราคาถูกๆก็คงจะดีนะครับ ประหยัดต้นทุนในการเหตุการณ์เหตุงานนะครับ ประหยัดราคาประหยัดต้นทุนนะครับแต่ออกมาหลายๆบาทนี่ก็อย่าสิตัดหน้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดออกรถหลายก็ได้เด้งานบ่มีน่ะลงแต่ราคานะครับ ราคารถน่ะมันลงอยู่แต่ราคาน้ำมันนั้นพุ่งเอาพุ่งเอานะครับ <laughs> โอ้เอาว่ากันไปครับพี่น้องนั่นคือกลไกตลาด ทีมงานเฮาทีมงานรถแมคโครเฮากันนะคุยกันนะครับ เหตุงานใกล้ๆกันคุยกันเด้อนะครับราคากลางบ้านเฮาเป็นอย่างไรนะครับบ้านนั่นแล่นเท่าใดบ้านนี้แล่นเท่าใดนะครับสำหรับรถก็ได้ เที่ยวละจักบาทนะครับ ครับพยายามนะครับพยายามให้ อยู่น้ำกันนะครับจะตัดกันแห้งนะครับ เอาเลิกหลายครับพี่น้องมองนี่ ลึกมาก สำหรับคันนี้นะครับเจ้าโกเบโก้ SK 200-8 นะครับ ก็ประมาณสัปนี้ละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจทาง Facebook ครับ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube นำ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีมีไส้ มีเงินใส่หลายๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับปราศจากโรคโควิดครับพี่น้อง มีเงินมีทองใส่หลายๆเด้อนะครับสำหรับทีมงานเฮา ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ